ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้น
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 แล้วก็มาถึงการออกกำลังฟิตร่างกายเตรียมความพร้อมของพวกเขาทั้ง 5 คน ซึ่งแต่ละคนก็ตั้งใจและขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก แต่หลายคนก็ออกอาการล้ากันเลยทีเดียว การออกกำลังครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
โอ้ ก็หนักครับ ก็ตอนแรกเล่นอย่างอื่นผมชิวๆอะแต่ผมแบบผมไม่ค่อยชอบวิ่งนะครับแล้วแบบวิ่งแล้วมันแบบอย่างหนึ่งแล้วแบบเจ็บมันเจ็บ มันเขาเรียกอะไรมันเสียนะครับเหลือ5 นาทีสุดท้ายเลยผมแบบ <laughs> เป็น5 นาทีที่ยาวนานจริงแทบคลานเลยครับผมแทบอ้วกเลยครับ
โหครับคือวิ่ง20 นาทีแบบขึ้นเขาครับโหแต่พอวิ่งนานๆเนี่ย เหลืออีกสัก2 นาทีอะ เริ่มแบบ <laughs> เริ่มก็หลับตาพอลืมตาไปทีแบบสว่างเลยมันแบบโอ๊ยเอ้ยไม่ไหวแล้ว พื้นพอหลับตาปุ๊บมันจะเหมือนกับว่าไม่ได้ concentrate ไปข้างหน้าร่างกายมันก็จะ drop ลงแล้วมันก็จะตีกัน มันก็งงๆอะไร ไกลๆมันก็จะมืดออกมาหน้ามันก็จะมืด
อ๋อ มันจะมีท่าหนึ่งที่ให้ถือดัมเบลไว้สองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็ยกอย่างเงี้ยค่ะ30 รอบท่านั้นเป็นท่าที่เมื่อยมากค่ะเมื่อยเมื่อยจักแร้ค่ะ <laughs> แล้วมันจะเป็นพื้นที่พื้นยกสูงเนี่ยแล้วก็ต้องก้าวขึ้นไปแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงมาแล้วก็อีกข้างหนึ่งก้าวขึ้นไปตอนที่ก้าวขึ้นก็ต้องผลักอันนี้ขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ย
กลางคือกลางต้นก็ได้พวกขาอย่างงี้
เหนื่อยมากค่ะ คือเหมือนหนูเริ่มจะป่วยด้วยมั้งคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดว่าแบบ วิ่งไม่ได้หนูก็ทำจนครบค่ะ เห็นค่ะขาหนูก็แข็งขึ้นค่ะ แล้วก็มีกล้าม
โยกเยอะ เอ้ย ครบยัง ปล่อยช้าๆ ปึ๊บ ต่อเลยเอสหนักไหม มา ถ้าเราใส่น้ำหนักเบามาก
ก็จะมี วิดพื้นก็20 ครั้งเหมือนเดิม ก็จะมีท่าแบบนอนมันนอนลงไปครับแต่45 องศาครับโอ้ระบมไปหมดครับหน้าท้อง
เนี่ย นั่นแหละเหมือนเดิมไหม ลงช้าค่อยๆช้าๆนั่นแหละ15จะดื่มน้ำอีกป่ะ ไม่ลง7 8 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 6 5 4 3 2 1 0โอเค รีเซ็ตหนึ่ง ครบแล้วโอเค ครบ
ถ้าสังเกตจากเข้ามาใหม่ๆเลยผมสังเกตตัวเองผมว่า มันก็ดูโตๆขึ้นนะครับแต่มันแบบไม่ถึงขนาดแบบชัดเจนเหมือนจุดเนี้ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้แบบผมก็ยังไม่ลดเลยครับคือผมก็ถามคุณเลยทำไมน้ำหนักผมไม่ลดเขาบอกว่า ในกรณีของผมเนี่ยเขาไม่ได้ให้ลดเขาให้สร้างกล้ามเนื้อเฉยๆครับ
เหมือนกับความฟิตอะไรเงี้ย มันเพิ่มมาขึ้นมากกว่ามันเวลาเหมือนกับวิ่งตอนแรกมันก็เหนื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาก็เหนื่อยน้อยลง
ผมฟิตขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะครับก็มันก็ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับมันก็สบาย หุ่นเรามันกระชับขึ้นนะครับแล้วไอ้ช่วงนี้เมื่อก่อนผมจะมีพุงเยอะ ตอนนี้มันก็ลดลงไปมากเลย
เปิดขา ขาอย่าโยกล็อกขา ล็อกขาไว้ สะโพกอย่าดัน เคลื่อนไหวเฉพาะข้อมือโอเค เปิดศอกขึ้นอีก20
ได้ผลนะคะรู้สึกว่าตัวเองกระชับขึ้นอ่ะกล้ามท้องขึ้นด้วยค่ะคือในชีวิตนี้ไม่เคยมีมาก่อนมันขึ้นเลยค่ะเวลาใส่กางเกงก็รู้สึกว่า มันสบายขึ้นแต่ภูมิใจมากกับซิกแพคค่ะเพราะว่าผู้ชายยังไม่มีเลยค่ะมีโน้ตกับพี่จูเนียร์2คนที่มีค่ะภูมิใจมาก
เพื่อดาวดวงนั้น